ท่านผู้ชมเห็นว่าฝ่ายจัดการแข่งขันวันนี้น่ารักมากกับฟุตบอลที่เหนืออีสานกลางใต้สี่ภาคแต่ว่าที่สำคัญเล่นแล้วรู้รักสามัคคี
ก็ได้รับการตอบรับจากทุกภาคส่วนของสมาชิก องค์การบริหารส่วนจังหวัดทั้งเจ็ดสิบหกจังหวัด โดยตั้งอนุกรรมการขึ้นมามีท่านจำลองคำสาเป็น ประธานอนุและผมเป็นเลขาอนุมีท่านรองปลัดเป็นผู้ช่วยเลขาในการทำงานและจัดการแข่งขันโดยประสานไปแต่ละภาค ให้แต่ละภาคส่งนักนักกีฬาได้ภาคละประมาณสองคนนะครับมาร่วมกันต่างคนต่างเดินทางกันเข้ามาโดยที่ไม่ได้ซ้อมด้วยกันการแข่งขันวันนี้เป็นความการเชื่อมความสัมพันธ์สามัคคีต่อพี่น้อง อบจทั้งที่บกจังหวัดเราแข่งกีฬาเพื่อความ สัมพันธ์เพื่อเพื่อความสัมพันธ์เพื่อความสามัคคี
อันนี้ถ้วยแชมป์โอ้โห หนักเลยสมาพันธ์อบจภาคสู้สมาพันธ์ภาคใต้สู้ สมาพันธ์ภาคกลางสู้เราลองแชมป์จากสมาพันธ์ภาคใต้ยี่สิบห้าจังหวัดทางภาคกลางบอกเลยว่าโอ้โหกำลังก็เหลือเฟือนะเหลือเฟือจริงวันนี้เราได้ที่รองชนะเลิศอันดับสองเย้ ภาคอีสานเย้
ทั้งสี่สมาพันธ์สี่สมาพันธ์
สี่สมาพันธ์สี่สมาพันธ์เหนือใต้อีสาน
เอ๊
นี่นะครับท่านผู้ชมสมาพันธ์ภาคเหนือวันนี้ได้แชมป์เด่นสำคัญวันนี้คือพวกรู้รักสามัคคีทำสิ่งดีๆให้กับสมาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทยค่ะ